กินนี่ทิ้งตัวตัวหนูด้วยเฟซผมหนูไม่รับ
ที่โคราชนะฮะ นี่ติดตั้งคอร์สใหม่นะครับ ดูชุดนี้สี่ channel ทั้งสองนะครับ โอ้ ใหญ่มากครับ นี่ อันนี้ของเดิมนะฮะไม่ได้ใช้แล้วครับ นี่ก็แฟดคืนครับไม่ได้ใช้ละ ก็จะมี mix นะครับ อะไรวะ ยูโรเทคโปรยูโรเทค นะฮะ แต่นี้ก็ใช้แต่ปลั๊กไฟครับนี่ก็เป็น สี่ channel อ่า Martin Audio หมื่นแปดพัน วัตต์นะครับ Channel A ขับเบส Channel C ขับเบส Channel B กับ D เนี่ยขับกลางแหลมครับ พาไปดูตู้เบสครับ ใครเป็นคนต่อสายครับพ่อหรือเปล่าครับ พ่อต่อสายเหรอ
ตัวเองตัวเอง
<laughs> นี่พี่เขาเรียกตู้อะไรเนี่ยครับ
ออเดอร์ซีครับ
ออเดอร์สี่นะครับดอกอะไรพี่อยู่ในนี้
ดอกมีดอกแปดจุดเก้าสองดอกแล้วก็ดอกไอ้ คอนเนะ สี่ดอกครับ
โอ้ แปดจุดเก้าสองดอกนะครับ
แปดจุดเก้าสอง
ตู้ก็ใหม่นะซื้อนานหรือยังครับ
อ๋อ
เดือด
นานแล้วครับดู
ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เหรอ
ครับผมใช่แต่ปีใหม่สงกรานต์
อ๋อ แต่ปีใหม่กับสงกรานต์นะครับ
ปีใหม่สงกรานต์กินเหล้าอย่างเดียวครับ
อื่นๆก็เก็บ เก็บไว้ครับ
กาวเพนสักกาวสักกาวเพน
เอาไว้เปิด
สักกาว
เปิดฟังเองแน่นอนใช่ไหมก็ไม่ไม่ได้รับจ้าง
ครับผม ไม่ได้รับไม่ได้รับงาน
อ๋อ
เป็นงานงานช่วยเลย
สักกาวสักกาว
เอาพ่อไม่ลงมาครับ
สักกาวเพนสักกาว ไอ้วัยรุ่นตีกัน
<laughs>
เราไม่ Comment
โอ้ อ่ะเดี๋ยวเรากำลังเซตคอร์สนะครับแต่ว่า ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยว เมื่อกี้ เมื่อกี้ผิดอันหนึ่งแล้วพี่นะครับ อ่าโอเคถูกแล้ว อ่ะเดี๋ยวได้ฟังเสียงแล้วครับสักครู่หนึ่งครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ มาฟังน้องเบลนะครับ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปวันแอวน้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาแต้มบอกลา กัน
เอาละครับพระเอกกำลังมาฮะ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมือนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงฟ้ามันเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบคอย
เออ
ตัวให้คอยน้ำตาย้อย
ว่า
บ่เป็น ท่า
เออ ว่า
ยืนคอยท่าเบิ่งวิวหิมผาแสงขึ้นยามเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันเราอยู่ใจ นัดน้องไว้มีไม้ควงแขน เอิ้นว่าแฟนวันกันเรื่องราคนมาหาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังหักลมบ่สมน้องหักแท้ ตะวันแดงโผล่รับวันใหม่ ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักทายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผา พ่อไม่มักหนา ง่ายแท้นอใจชาย
เออ
หมดความหมายคือหมอกถึกแสง ความหักอ่อนแหงมันลาลอยทั้งใจ
เออ
ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป เบิ่งทิวโค้งกันลาวไทย น้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึงลั่นความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้า หนาวหอนตืมใส่กัน มีคนกอดกันละให้โลกเพิ่นหู ยืนเคียงคู่เซลฟี่หวานช่ำไฟใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาด ใจ เจ็บหลาย เด้อ
โอ้ยมีไง คนไทยเมื่อยก็คนเต้นอีก เออ อ่า <laughs> โอ้ โอ้ เมียก็คนเต้นอีกคนไทย
แน่นอนแต่มันจะชื่นแกดัง
นี่ เอาพี่
ม่วน
ต่อไหม
แกดังไงลืมฉันน่ะ
เอาต่อเลยครับ
มักม่วนไม่ใช่ลุงพล
พี่น้องลุงพลใช่ไหม
อันนี้อันนี้ลุงอะไรมึง กูจะมานอนทับ ลุงชื่น
เดี๋ยวเราจะย้ายมิกนะครับ ช่องไหนไม่รู้พี่
เอา ช่องไหนเอาช่องสเตอร์หรือว่าช่อง
ช่องอะไรก็ได้เสียบเลยครับ
ชื่นโสชัยภูมิ
ขวัญ
อ๋อเป็นพี่น้องเขาใส่กล่อง
อันอันของ